ไปครับทุกคนวันนี้เราจะเจอหมีภูกันไหมเอ่ยเดี๋ยวไปดูนะครับ ทุกคนตอนนี้เราเจอแล้วเซเว่นนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าอันครับ เจอแล้วทุกคน เซเว่นนี้มีห้าอันเดี๋ยวเราเอาห้าอันไปก่อนนะ เราได้มาแล้ว เราได้มาทั้งหมดสิบกล่อง นี่นะ สิบกล่อง มันให้เราสะสมทั้งหมดหกแบบ นี่มันจะมีเนี่ยเนี่ยข้างหลังในหกแบบ มาดูว่าสิบกล่องเนี่ยจะได้ครบไหม หรือว่าจะได้ตัวเดียวสิบกล่องเลยนะครับ ไปดูกัน
Three days later.
มาแล้วครับทุกคน สรุปวันนี้เราได้ ทุกตัวนะครับ ยกเว้นหมีภู ดูดิ เนี่ย กระต่ายหนู ทิกเกอร์ อียอ พิเกตก็ได้นะ เฮ้ย อ๋อ มันจะคล้ายๆกันระหว่างหมีภูกับตัวไอเนี้ย ตัวหนูนะ มันจะคล้ายๆกัน สรุปแล้ววันนี้เราไม่ได้หมีภูนะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้จะได้หมีภูไหม เปิดโดยคุณธรรมวิทย์บัวบานครับผม อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย เร็ว
กูลงเงินแล้วว่าหมีภู
จริงไหมเนี่ย
เออ
เจโดหมีภู ตันตันตัน
มีใครเปิดได้บ้างไหมล่ะ
หลังจากที่เราตามหาหมีภูมาหลายวัน เราก็เจอแล้วครับผม yes.